คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดครับ สไลด์แรกของลุงจ๊าบวันนี้ก็จะมานำเสนอพญาคันคากครับพญาคันคากงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับครับพญาคันคากให้ ให้เลขเจ็ดครับสองตัวมี เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสองห้าส่วนเลขสองตัวไม่เข้าเป้าครับถูกเลขห้าถูกตัวเดียวครับพญาคันคากงวดนี้ให้เลขเจ็ดเรามาตามกันดูว่างวดนี้พญาคันคากจะให้เข้าเป้าหรือเปล่าครับ ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเอาให้รวยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เอาให้รวยให้ให้เลขเก้าครับ สองตัวมี เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลขสอง สองตัวให้สองห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสองห้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองห้าครับเรามาตามกันต่ออีกว่างวดนี้เอาให้รวยจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดูเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยสอเมืองชัยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลักสิบล่าง ให้แปดกับเก้าตัวเดียวให้เลขเก้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันดูว่างวดนี้สอเมืองชัยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับ มาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังนี้คู่เด่น เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าแปด ห้าสาม หกสาม ชุดเด่น สองเจ็ดสี่ หกเก้าแปด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับเพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ